สวัสดีค่ะ เข้าครัวทำเมนูง่ายๆกับ Krua Maenai ค่ะ วันนี้จะชวนเพื่อนๆทำเมนูสโคนค่ะ สโคนวันนี้เป็นสโคนอโวคาโดนะคะ วิธีการทำไม่ยุ่งยากค่ะ เนื้อด้านนอกกรอบนอกนุ่มในนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ค่ะ เริ่มต้นเรามาเลือกอโวคาโดกันนะคะ เราใช้อโวคาโดแบบสุกนะคะ ไม่ต้องให้สุกมากนะคะ เนื้อกำลังกินไม่ให้เละเนาะ เราก็นำไปล้างค่ะ แล้วก็นำมาผ่าตามภาพเลยค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เรานำไปหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ สี่เหลี่ยมลูกเต๋าแบบนี้ค่ะ เราใช้ หนึ่งร้อยสามสิบ กรัมค่ะ ค่ะ แล้วเราก็มาดูในส่วนของของแห้งนะคะ เราใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์ สองร้อยสี่สิบ กรัม แป้งเค้ก หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัมค่ะ วันนี้เราใช้สองแป้งนะคะ ค่ะ ตามด้วยผงฟู สองช้อนชาครึ่งค่ะ แล้วก็เกลือ สามส่วนสี่ ช้อนชาค่ะ ร่อนทั้งหมดลงในชามผสมค่ะ ค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทราย ห้าสิบ กรัมค่ะ ค่ะ เราก็คนผสมนะคะ ของแห้งทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นเราพักของแห้งไว้ก่อน มาดูของเหลวนะคะ เราใช้ไข่ไก่หนึ่งฟองค่ะ เบื่ออะไรก็ได้ ตามด้วยนมสด หนึ่งร้อย มิลลิลิตรค่ะ ตามด้วยกลิ่นวานิลา หนึ่งช้อนชาค่ะ ค่ะ แล้วเราก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ ตีให้ไข่แตกนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นเราพักในส่วนของของเหลวไว้ก่อนค่ะ ในส่วนของแห้งเราเติมเนยสดรสจืดนะคะ ใช้แบบเย็นเนาะ หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัมค่ะ หลังจากนั้นเราก็ใช้นี่แหละค่ะที่ตัดแป้งค่ะ สับให้เนยและแป้งเขาเข้ากันดีค่ะ ใช้วิธีการสับแบบนี้นะคะ ค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่ไม่มีที่ตัดแป้งเราใช้เป็นแผ่นการ์ดแบบนี้ก็ได้ค่ะ ตัวเองเนี่ยถนัดที่จะใช้การ์ดแบบนี้เนาะ เพราะว่าเขาอันเล็กนะคะ แล้วก็สับได้ถนัดมือค่ะ ค่ะ เขาก็จะออกแป้งออกมาเป็นเนื้อทรายแบบนี้นะคะ ค่ะ หลังจากนั้นเราค่อยๆทยอยใส่ของเหลวลงไปนะคะ สลับกับการคนผสมให้เข้ากันค่ะ ค่ะ อันนี้ของเหลวจะไม่เทลงไปพรวดเดียวนะคะ เพราะว่าแป้งแต่ละยี่ห้อเนี่ยความชื้นเขาต่างกันเนาะ ค่อยๆทยอยเทใส่ลงไปสลับกับการคนผสมเนี่ยเราจะได้กะปริมาณของเหลวได้ถูกนะคะ ค่ะ เราก็ค่อยๆคนให้เขาเข้ากันนะคะ เราอย่าคนเขาแรงเกินไปนานเกินไปนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวกลูเตนเขาทำงานเนี่ยตัวแป้งตัวโดของเราเนี่ยเขาจะเหนียวเวลาอบเสร็จเนาะ เราก็แข็งนะคะค่ะ ก็จะได้เนื้อประมาณนี้ ลองดูให้ปั้นเป็นก้อนได้ลักษณะแบบนี้ก็ใช้ได้แล้วล่ะค่ะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะมาทำงานที่พื้นโต๊ะกันนะคะ เราก็โรยแป้งนวลก่อนค่ะ แป้งนวลก็จะใช้เป็นแป้งเค้กหรือแป้งอเนกประสงค์ก็ได้ค่ะ ค่ะ เราก็นำโดของเรานะคะ ลงมาวางที่พื้นเลยค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็จับกดแบบนี้จะไม่นวดนะคะ ค่ะ จับกดแบบนี้นะคะ ให้เขาเป็นแผ่นลักษณะเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็ตัดครึ่งโดของเราค่ะ แล้วก็เอาเขามาทับซ้อนกันแบบนี้ค่ะ ทำแบบนี้ประมาณ สี่ถึงห้า ครั้งหรือว่า ห้าถึงหก ครั้งก็ได้ค่ะ แล้วแต่เลยค่ะ พอทับครึ่งเสร็จแล้วเราก็กดเขาลงไปนิดนึง แล้วก็ทำเหมือนเดิมค่ะ ตัดแล้วก็นำมาทับกันนะคะ แล้วก็กดลงไป ค่ะ เราก็ทำวิธีเดิมค่ะ ประมาณ สี่ถึงห้า ครั้งค่ะ ค่ะ หลังจากที่ครบจำนวนแล้วนะคะ เราก็กดแป้งเป็นชิ้นสี่เหลี่ยมใหญ่ๆแบบนี้นะคะ แล้วเราก็นำอะโวคาโดค่ะ มาโรยแบบนี้เลยค่ะ ตามภาพแล้วกดลงไปนะคะ เอ่อ เพื่อนๆบางท่านอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ แล้วเราทำไมไม่ผสมลงไปกับแป้งตอนที่อยู่ในชามผสมนะคะ ถ้าเราผสมลงไปเนี่ย เอ่อ ตัวอะโวคาโดเขาจะเละง่ายค่ะ เอก็เลยใช้วิธีนี้ เนื้ออะโวคาโดเนี่ยเขาก็จะแทรกเข้าไปอยู่ในตัวโดด้วยนะคะ เวลาเคี้ยวเนี่ยจะมีลักษณะที่อะโวคาโดเขาจะไม่เละจนเกินไปค่ะ เขาจะยังเป็นชิ้นอยู่เนาะ ค่ะ หลังจากที่โรยอะโวคาโดนะคะ ก็ทำเหมือนเดิมค่ะ ตัดแล้วก็นำมาทับซ้อนกันค่ะ ค่ะ เนี่ยค่ะ เวลาโรยลงไปเราก็กดๆให้อะโวคาโดเขาจมลงไปในโดนะคะ ค่ะ อันนี้โรยได้มากน้อยตามชอบเลยค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็ตัดค่ะ ตัดครึ่งเราก็จับเข้ามาทับกันแบบนี้นะคะ ค่ะ เราก็ทำเหมือนเดิมค่ะ ค่อยๆกดเขาลงไป แล้วก็โรยด้วยอะโวคาโดค่ะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นชั้นสุดท้ายแล้วนะคะ เราก็กดให้แป้งเขาเป็นแผ่นใหญ่ๆค่ะ ค่ะ เมื่อกดโดเขาได้ไซส์ใหญ่พอประมาณแล้วนะคะ เราก็ใช้ที่กดคุกกี้แบบนี้ค่ะ จุ่มลงไปกับแป้งนวลนะคะ แล้วก็กดลงไปที่โดเราเลยค่ะ อันนี้ไซส์เล็กใหญ่ตามชอบนะคะ ค่ะ อันนี้เราก็กดเสร็จแล้วนะคะ ในส่วนเกินที่เหลืออันนี้เดี๋ยวเราสามารถนำมาทำได้อีกนะคะ นำมากดเป็นชิ้นหรือว่าจะตัดเป็นชิ้นก็ได้ค่ะ ค่ะ เราก็วางพักในส่วนเกินนี้ไว้ก่อนนะคะ ค่ะ ในส่วนที่เราตัดเป็นชิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็วางลงบนถาดค่ะ กูกระดาษไขให้เรียบร้อยนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นก่อนที่จะนำไปอบเราจะนำไข่กับนมมาผสมกันตามภาพนะคะ แล้วก็ทาค่ะ เพื่อเพิ่มสีสันที่สวยงามแล้วก็ความเงาให้กับตัวขนมเรานะคะ อันนี้ไข่นี่เหลือจากเมื่อขั้นตอนของที่เอผสมของเหลวนะคะ ค่ะ เราก็เอามาทาให้ทั่วเลยค่ะ ค่ะ สำหรับส่วนที่เหลือเอกก็ตัดเป็นชิ้นแบบนี้นะคะ ค่ะ หลังจากนั้นเรานำเข้าเตาอบอุณหภูมิ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศาเซลเซียส ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาทีแล้วแต่เตานะคะ ค่ะ เมื่ออบสุกออกมาแล้วก็จะได้สีสันประมาณนี้เลยค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็นำมาวางบนตะแกรงนะคะ พักเขาให้เย็นค่ะ ค่ะ หลังจากที่เขาเย็นดีแล้วนะคะ เราก็มาจัดใส่จานเตรียมเสิร์ฟค่ะ ต้องทานคู่กับน้ำผึ้งนะคะ จะอร่อยมากๆเลยค่ะ เนื้อสัมผัสจะกรอบนอกนุ่มในนะคะ แล้วก็เขาจะออกรสเป็นรสเค็มนิดๆไม่หวานนะคะ เพื่อนๆสามารถเอ่อปรุงรสชาติได้ตามชอบนะคะ เติมหวานเติมเค็มได้เลย อันนี้เขาออกเค็มนิดหน่อยเองค่ะ จะลักษณะจืดมากกว่านะคะ ก็เป็นลักษณะของสโคนค่ะ แล้วก็ได้ความมันของอะโวคาโดเนาะราดน้ำผึ้งกินกับน้ำผึ้งจะอร่อยมากๆค่ะ ค่ะ ก็เสร็จแล้วล่ะค่ะสำหรับเมนูเอ่อสโคนอโวคาโดนะคะ วันนี้มาทำให้เพื่อนๆดูสูตรนี้ไม่ยุ่งยากใช่ไหมคะ ลองทำกันดูเนาะ ค่ะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามและกดกระดิ่ง ทั้งทางช่องทาง YouTube และช่องทางเพจ Krua Maenai ค่ะ หากคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ